เดี๋ยวนี้หนูวิถึงขนาดอ้างชื่อแม่ แล้วก็แอบออกไปกินข้าวข้างนอกโรงเรียนเนี่ยเหรอลูก
พ่อคะหนูวิไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกโรงเรียนนะคะ
นั่นนี่คุณฟังหนูวิหน่อยนะแกก็บอกแล้วไงไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอก
แค่ไปเดินเล่นเฉยๆเองค่ะ
เห็นไหมแกแค่ไป แยกไว้งั้นหนูวิ
ถ้าหนูวิบอกแม่นะ ว่าหนูวิโดดเรียนเพื่อที่จะไปหาข้อมูลกลับมาทำรายงาน แม่ยังพอฟังเข้าใจกว่านะลูก
แม่คะ คือจริงๆแล้วเนี่ย หนูวิออกไปข้างนอกเพราะว่าหนูไปหาข้อมูลมาทำรายงานค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
พ่อคะ พ่อคะ
ไอ้นั่นไม่ใช่พ่อขาไอ้นั่นมันขาพ่อลูก
แล้วการบ้าน หนูวิไม่ทำส่งอาจารย์เลยสักวิชาเดียว
แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ความผิดหนูวิเลยนะคะ
อ้าว
แล้วความผิดใคร
ก็ โอชินยังทำการบ้านไม่เสร็จแล้วหนูวิจะเอาจากที่ไหนมาลอกแล้วไปส่งล่ะคะแม่
ต่อไปนี้นะ แม่จะเข้มงวดหนูวิให้มากกว่านี้อีก กลับมาถึงบ้านปุ๊บหนูวิจะต้องทำการบ้านทุกวิชาแล้วก็ทบทวนบทเรียนก่อนที่หนูวิจะไปทำอย่างอื่น
ผมอาสาควบคุมหนูวิเอง
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไปไหนไปไหน ไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็เริ่มลงมือทำการบ้าน
พ่อคะ การบ้านวันนี้นี่ยากจังเลยนะคะ หนูวิขอออกไปทำโอชินได้ไหมคะ
คิดจะแอบหนีพ่อไปละสิ ไม่มีทาง
เปล่าเลยนะคะ คือหนูวิเนี่ยจะออกไปทำโอชินจริงๆค่ะ เพราะว่าการบ้านมันยากมากเลยนะคะพ่อ พ่อที่น่ารักของหนูวิ
ไม่ต้องมาแกล้งยอพ่อ
หนูวิไม่ได้แกล้งนะคะพ่อ คือหนูวิเนี่ยพูดจริงๆจากใจเลยนะคะ คือหนูวิเนี่ยแค่จะขอคุณพ่อที่น่ารักของหนูวิออกไปถามการบ้านโอชินแค่แป๊บเดียวเท่านั้น พอเรื่องปุ๊บหนูวิก็จะรีบกลับมาทำการบ้านเลยค่ะพ่อ การบ้านเนี่ยจะได้เสร็จทันเวลาไงคะ
รีบไปรีบกลับ
ขอบคุณค่ะพ่อ โอชิน แย่แล้วแก แม่ฉันคุมเข้มเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวเจอกันที่สยามนะ ไปได้ดิ ก็แม่ฉันเนี่ยให้พ่อฉันเป็นคนคุม ฉันเลยหนีไปได้ โอชิน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่สยามพรุ่งนี้นะ ก็ฉันต้องทำการบ้านให้เสร็จภายในวันนี้ไงแก นี่แกก็เลิกทำตัวเหลวไหลได้แล้วรู้ไหม กลับไปทำการบ้านให้เสร็จไปตั้งใจเรียน แค่นี้นะ โอชินนะคะแม่ ชอบชวนหนูวิเที่ยวอยู่เรื่อยเลยค่ะ หนูวิไปทำการบ้านก่อนนะคะ
ดีค่ะ อืม
แตกต่างหลากหลาย ดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่าง ทุกๆดอก ก็สวยดีต่างจิตต่างคน ต่างเหตุผลทุกคนก็มี ต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลก ก็แค่ต่าง แต่ทุกทางก็งดงาม
หยุดเลยหนูวิอย่าเข้าใกล้พ่อมากไปกว่านั้น
หนูวิ มานั่งเลยลูก มานั่งทำการบ้านให้เสร็จ เรายังมีบทเรียนที่ต้องทบทวนอีกนะคะ
แม่คะคือว่าหนูวิเนี่ยปวดหัวมากเลยค่ะ
กินยาซะ กินตรงนี้แหละ
คือว่า หนูวิเนี่ยหิวด้วยนะคะ
ทานหมดเลยนะคะลูก ทานตรงนี้เลย
ความจริงแล้วเนี่ยหนูวิ อยากไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ทำธุระตรงนี้เลยค่ะลูก
กลับมาแล้วนะครับ
ยาเอกไปเรียนกศนเป็นไงบ้าง
มาถามอะไรตอนนี้อะพ่อ
ก็อยากรู้ตอนนี้สิว่าเป็นไงบ้างฮะการเรียนแล้วทำไมต้องปิดหน้าปิดตาเป็นอะไรฮะ
ผมอายอะพ่อ พ่อก็รู้นี่ว่าผมไม่ชอบเรียนหนังสือ พอไปเรียนกศน ผมก็เลยอาย ไม่อยากพบเจอหน้าผู้คนน่ะ
พี่เอกนี่เกิดอายอะไรขึ้นมาตอนนี้คะเพิ่งคิด
นะ อะไรหนูวิ
พี่เอก หล่อมากเลยค่ะพ่อ หนูเพิ่งสังเกตนะคะว่าพี่เอกเนี่ย หล่อขนาดนี้
หาเรื่องอู้อีกแล้วกลับมานั่งทำกันบ้าน
ส่วนเจ้าเอกมานี่มาคุยกันหน่อย
คุยอะไรอะพ่อ
ก็คุยเรื่องทั่วๆไปนั่นแหละ
เรื่องทั่วๆไปของผมมันก็ทั่วๆไปอะพ่อ
มันนี่เลยมาคุยกันหน่อยเลยมาตรงนี้เลยมา
พ่อคะแม่คะจริงๆแล้วเนี่ยหนูวิสอบตกอีกหนึ่งตัวค่ะ
ฮะ ตกลงหนูวิสอบตกกี่ตัวเนี่ย เอาเอก
กลับมาแล้วเหรอ แล้วหน้าแกไปโดนอะไรมาวะ
หน้าใครโดนอะไรนะฮะ
พ่อคะแม่คะจริงๆแล้วหนูวิสอบตกหลายตัวมากเลยค่ะ
เอาไว้ก่อนเลยหนูวิเอาไว้ก่อนเอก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 
ไหน
เฮ้ย
เธอจะตกใจทำไมเจอไปแล้วไม่ใช่หรอ
หนูเพิ่งเห็น
นี่ฉันให้แกไปเรียนหนังสือนะไม่ได้ไปหาเรื่องกับพวกชาวบ้านเขา
ผมไม่ได้หาเรื่องนะพ่อ
นี่แกกำลังจะบอกฉันว่า แกเดินอยู่ดีๆแล้วพวกนั้นก็เข้ามาแซวแกงั้นสิ
ใช่
แล้วแกก็กำลังจะบอกฉันว่า พอพวกนั้นแซวแก แกไม่ตอบโต้ มันก็เลยแซวไม่ยอมเลิกงั้นสิ
ใช่ดิ
แล้วแกก็กำลังบอกฉันว่า พอมันแซวแกหนัก แกก็ยังนิ่งไม่ยอมตอบโต้มันก็เลยเข้ามาลุมแก งั้นสิ
ใช่
ไปลุยมาเลยจะไม่ต้องยอมให้แกไป
คุณโอ
ลุย้
ยอะไรเนี่ยคุณสมบูรณ์แทนที่คุณจะสอนให้เอกเขาอดทนนี่คุณกลับทนไม่ได้ซะเองเนี่ยนะ
ลุย ความทนของคนเรามันมีขีดจำกัด
ใช่พ่อ
คุณหัดมีเหตุผลซะหน่อยได้ไหมฮะของแบบนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเขาจะมาด่ามาว่าเราง่ายๆนะ
ก็ไอ้พวกนั้นอ่ะมันแซวผู้หญิง ผมก็เลยเข้าไปช่วย
โอ้โหสุภาพบุรุษคิดไปช่วยผู้หญิงโดยไม่หวังผลตอบแทน
ความจริงผมก็หวังจีบอะแต่ดันมีเรื่องซะก่อน
โอ้โห โชคร้ายจัง
โชคดีแล้วครับ
อ้าว
ก็มารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนั้นอะ เคยเป็นผู้ชายมาก่อน
ฮะ
แล้วพอตกเย็นนะไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็มาดักรอผม ก็เลยซัดกันเนี่ย
เอกก็น่าจะเลี่ยงๆไปนะ
เลี่ยงก็แปลว่าผมกลัวดิครับ
ใช่เราไม่ผิด คนจริงต้องสู้
อะไรของคุณเนี่ย
อ้าวอย่างน้อยเราก็สู้แล้วก็ชกต่อยเขาปล่อยให้เขาชกให้เขาต่อยข้างเดียวได้ไง
ถูกแล้วพ่ออย่างวันนี้นะ 4-1 อ่ะผมยังไม่กลัวเลย
เราหนึ่ง มันสี่
ผม4มัน1
โอ้โห นี่ขนาด 4-1 ยังโดนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็ตอนเจอกันอ่ะ 4-1 แต่ตอนซัดกันเนี่ยผมคนเดียว
สุภาพบุรุษลูกผู้ชายยอมเดียวกับมันตัวต่อตัว
เพื่อนผมนะฮะมันวิ่งหนีกันตั้งแต่เขาง้างหมัดแรกแล้ว
ดีแล้วเอกลูกพ่อทีหลังถ้ามันมาทำกับเราอย่างนี้นะไม่ต้องยอมมันสู้มันเข้าไป
นี่ คุณสอนลูกยังไงเนี่ย
สอนให้ลูกสู้คนไงเป็นคนมันต้องสู้คน ยิ่งหงอนะยิ่งอ่อนแอนะเขายิ่งรังแกเราหนักเพราะว่าพ่อรู้ดีเพราะตอนเด็กๆกับพ่อเคย
ตอนเด็กๆพ่อเคยโดนรังแกมาก่อนนะเนี่ย
พ่อรังแกเขา พ่อเลยรู้ไง ยิ่งอ่อนยิ่งโดนรังแก
โอ้ย
พี่นะต่อยซ้ายหลบขวา มันไม่อยากจะคุยนะมันลุยมาทีเดียวอ่ะ50 คนเลย
คุณพ่อบอกว่าเขามีแค่คนเดียวนายทั้ง4คนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใส่ไข่สักหน่อยมันจะอร่อยเหรอวะ
แล้วยังไงต่อเหรอพี่เอก
มันอ่ะก็ไปเรียกพวกมันอ่ะมาเพิ่มอีก
กี่คน
ไม่รู้
เอา
พี่ก็ต้องรีบหนีดิไปรอมันทำไมเล่า
โอ้ยพี่เอกเจ๋งสุดๆไปเลย
ตีกันมันเจ๋งตรงไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ย เขาไม่ได้เรียกว่าตีกันนะ เขาเรียกว่าปกป้องศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ถูกต้อง
นี่ยายวิ การปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายเนี่ยนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราโดนทำร้ายร่างกายใช่ไหมเราไปแจ้งความฟ้องศาล นี่ถือว่าเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเราเองเหมือนกัน
ไอหนึ่ง แกคิดว่าที่แกพูดมันเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเหรอวะ
ก็ใช่ดิ นี่ มันเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีแบบถูกกฎหมาย
ไอ้เฮ้ยอย่านะเว้ย แกต้องไปฟ้องศาลเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองไง รีบไปฟ้องนะเว้ย
ไอเอก
แกต้องไปแจ้งความก่อน แกคงยังไม่เข้าใจกระบวนการยุติธรรม มานี่มา เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง โอ้ เอา
หนูวินี่แม่ไม่ไหวแล้วนะลูกนี่แม่อาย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 ครูทุกคนเลยอะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันกับลูกของตัวเองแต่ว่าสอนลูกตัวเองไม่ได้เลยโอ้ย
เฮ้ย คือหนูวิคิดว่า แม่เนี่ยควรจะดีใจนะคะที่หนูวิเนี่ยเป็นตัวของตัวเองค่ะ
เหรอคะอ๋อแม่ควรจะภูมิใจใช่ไหมคะลูกที่เห็นชื่อของลูกตัวเองอยู่บนบอร์ดว่าเป็นนักเรียนยอดแย่นะคะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ หน้าเอกไปโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเป็นไรอ่ะ
เป็นลูกผู้ชาย
โอ้ย
คุณมาก็ดีแล้ว ช่วยทำแผลให้เจ้าเอกหน่อย
เอกไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปเล่นบอลมา
เล่นบอล
ครับ
นี่เล่นบอลแล้วขนาดนี้เลยเหรอ
มันชื่อว่าไอ้บอลครับคนที่มันมีเรื่องกับผมเมื่อวานเนี่ย วันนี้นะผมเลยพาพวกเนี่ยไปเอาคืน
อะไรมาตีของผมอะไรทำไม
ดูสินี่คุณสอนลูกของคุณยังไงอะฮะดู
ก็ยังดีกว่าให้เขาทำฝ่ายเดียวนะเป็นลูกผู้ชายชกต่อยกันบ้างไม่เห็นจะเป็นไรเลยปะโธ่อ่ะ
คุณ
เฮ้ย
นี่มันยกพวกตีกันเลยนะมันไม่ใช่ชกต่อยกันธรรมดานะ
โอเคผมจะอบรมสั่งสอนบ้าง เป็นไงคราวนี้เจ็บไหม
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่เจ็บใจสิพ่อ มันด่าพ่อด้วยอ่ะ
ฮะ นี่ยอมไม่ได้
ใช่
เอ้ยคุณ
ฮะ
ไหนคุณบอกว่าคุณจะเตือนเอกไง
ฉันเตือนแกนะ อย่าปล่อยให้มันทำอย่างนั้นเข้าใจไหมห้ามมันด่าพ่อเราต้องลุย
ว่า เอ้ย
เอา
คุณสมบูรณ์
ใจเย็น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 อะไรของคุณอะไรมันโอ้โหฮะ
นี่คุณสอนเอกอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณจะไม่รู้อะไรที่ผมสอนเจ้าเอกเนี่ยมันคือปรัชญา
ปรัชญาอะไรของคุณ
ฟังให้ดี การใช้ความรุนแรงยุติความรุนแรง การใช้สงครามเพื่อสันติภาพ
ใช้ความรุนแรงเพื่อไปยุติความรุนแรง ใช้สงคราม เพื่อสันติภาพ
ถูกต้อง ทำให้มันกลัวมันจะได้ไม่กล้ากับเรา
อ๋อเหรอคะเหมือนปัญหาโจรกระจอกนั่นน่ะเหรอ
ไกลมากไปแล้วนะ
ไกลยังไง
ก็ไปถึงชายแดนโน่น
ไม่รู้แหละยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยที่คุณจะไม่ห้ามเอกอะให้ไปใช้ความรุนแรงอะ
แล้วเราจะได้เห็นกันว่าวิธีการของผมมันจะได้ผลหรือเปล่า อ่ะผมเอ้ย
แล้วทำไมได้ผลละน่าดู <laughs> ใช้ความรุนแรงเพื่อยุติความรุนแรง ใช้สงครามเพื่อสันติภาพ หนูวิ เร็วๆหน่อยสิลูก สายได้ทุกวันเลยนะ
โอ๊ยมาแล้วค่ะแม่ โอ้โห หนูวิเนี่ยพร้อมไปโรงเรียนตั้งนานแล้วนะคะถ้าแม่ไม่ให้หนูวิไปเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ย
ก็ถ้าหนูวิแต่งตัวไม่เรียบร้อยแม่ก็ไม่ให้หนูวิไปโรงเรียนหรอกนะลูก
ทำไมล่ะคะแม่ คนอื่นๆเนี่ย ใส่กันตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ
แล้วมันดีไหมล่ะฮะ เนี่ยเวลาฝ่ายปกครองเขาเรียกไปพบอ่ะ
งั้นแสดงว่า ถ้าหนูวิหลบหลีกอาจารย์ได้เนี่ย แม่ก็จะไม่ว่าอะไรหนูวิเลยใช่ไหมคะ
หนูวิอ่ะหลบอาจารย์ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ก็แม่ไงคะเป็นอาจารย์ แล้วเวลาที่หนูวิถูกฝ่ายปกครองเรียกไปพบเนี่ยหนูวิคิดว่าใครแจ้ง
แม่ หนูวิว่าแล้วเชียวว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้แน่ๆเลยเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยหนูวิหลบหลีกเป็นอย่างดี ทำไมถึงยังโดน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 
ทุกคนหลบผมจะไปเรียนละ
นี่ ถ้าใครเข้ามาหาเรื่องอ่ะก็หลบหลบหลีกหลีกเขาล่ะอย่าไปมีเรื่องกับเขานะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับป้า เพราะคราวนี้ผมป้องกันไว้แล้ว แม่ พระรอด ยันมหาอุดพระกระโดดกำแพง
พระกระโดดกำแพงนั่นมันชื่ออาหาร
พี่เอก เจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะ ขอหนูวิดูหน่อยนะ โอ๊ย
แม่ก็แค่อยากจะดูว่ารอดไหม
โอ๊
ดูว่าอุดไหม
ย
ดูแล้วเนี่ยถ้าจะไม่รอดนะ
อย่าดูถูกนะครับป้า เยวิต่อยพี่ดู เยวิยังไม่ได้ตั้งหลักเลย ให้พี่นับ1 2 3กันดิ
อ๋อหนูขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาใหม่ หนึ่ง
เจ๋งไปเลยอะ แม่คะ พี่เอกไม่ลองสักแอะเลยค่ะ
จุกจนร้องไม่ออกดิ ก็ช่วยด้านจิตใจแล้วนะ ไปแล้ว
อย่าไปทะเลาะกับใครอีกนะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ
แย่แล้วแย่แล้ว
อะไรใจเย็นใจเย็นเอกเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้พวกที่ผมมีเรื่องด้วยดิ มันมาดักรอผมที่หน้าปากซอย
ไม่เป็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
มาก็ตั้ง20 กว่าคนเลยนะ
ฮะ20 คนเหรอ เรานั่งพักในบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวสักพักมันคงไปแหละ
ทีแรกอ่ะผมคิดว่ามันมาคนเดียว มีพระอยู่ผมเลยไม่กลัว
แล้วไปยังไง
โดนตบพระไป
แกเขายอมเหรอ
พอไม่มีพระผมก็กลัวดิพ่อ
ถ้างั้นเอางี้ วันนี้แกไม่ต้องไปเรียน
หนูวิ
ได้เป็นกรรมการนักเรียนด้วยค่ะ
จริงดิ
จริง
โกหกมันไม่ดีนะ
จริงๆ หนูวิอ่ะได้เป็นกรรมการนักเรียนจริงๆ
นี่ ถามจริงๆเหอะ ทั้งโรงเรียนอะไม่มีดีกว่านี้แล้วหรอ
นี่ คุณครูเนี่ยนะเขาเห็นความสามารถในตัวหนูวิ หนูวิเนี่ยจะเบ่งให้ทั้งโรงเรียนเลย นี่โอชิน ถ้าต่อไปนี้แกยังลอกการบ้านคนอื่นอยู่อีกนะ ฉันจะจดชื่อแกไปฟ้องคุณครู เป็นไงเท่เปล่า
แล้ววันนี้เอกไม่ไปเรียนกศนเหรอ
ป้าเห็นไอ้พวกที่มันยืนออหน้าปากซอยเมื่อเช้าปะ มันมาดักรอผม
เอ้าแล้วพี่เอกจะกลัวอะไรพี่เอกมีพระไม่ใช่เหรอ
มีอะไรเรา มันเอาไปหมดแล้ว
เป็นไงคุณ ใช้ความรุนแรงเพื่อยุติความรุนแรง ใช้สงครามเพื่อสันติภาพ
แหมคุณมันคนละกรณีกัน
เหรอคะนี่ กรณีเดียวกันเลยนี่ฮะคุณถ้ามันดักอยู่อย่างเงี้ยเอกเขาจะเรียนจบไหม
พวกมันคงไม่มารอดักทุกวันหรอกนะ
คุณถ้าเราแรงไปอ่ะเขาก็แรงมานะมันไม่มีวันจบหรอก ฉันถามคุณหน่อยมันคุ้มไหม เราเนี่ยนะมีแต่จะเสีย และเอกเขาก็เรียนกศนไม่จบแล้วเขาก็ไปต่อเชฟไม่ได้อะ ทำไมเราต้องเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือด้วยฉันไม่เห็นเข้าใจคุณเลยอะ
หยุดเลยป้า พิมเสนคืออะไรพ่อ
เนี่ยมาถามอะไรตอนนี้วะ
พ่อก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ยีวีได้เป็นกรรมการนักเรียน
คืออย่างนี้คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาประชุมกันเขาอยากให้หนูวิเนี่ยเป็นกรรมการนักเรียน
ครับ อ
เอาไว้คือยจับผิดคนอื่นถ้าหากหนูวิแต่งตัวผิดระเบียบแล้วจะไปจับผิดคนอื่นได้ยังไง
ม
โอชิน หลังจากนี้นะ ถ้าแกไปลอกการบ้านคนอื่นอีกนะ ฉันจะบอกคุณครู แม่คะ รีบไปโรงเรียนกันเถอะค่ะ เพราะว่าหนูวีเนี่ย เดี๋ยวจะจดชื่อส่งคุณครูไม่ทันค่ะสำหรับนักเรียนที่มาสายนี่นะคะ หนูวีจะต้องจดให้ครบทุกคนเลยค่ะ
โอ้โอ้ค่ะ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 ไปค่ะไปค่ะ
ลุกค่ะ
ไปคนละแบ
ทำเป็นคือ
บ จะสังขยาจะแยมหรือน้ำพริกเผาชิมยังไงรสมันไม่เหมือนกันเลยจะคลุกจะเคล้าจะเอามาทาคงจะไม่เสียหายเพราะใครๆก็รู้ว่ามันต่างกัน ชิมแล้วไม่ค่อยถูกใจ ค่อยๆใช้ค่อยปรุงต่อไป อาจได้รสดีๆหลาย
เอก แกจะแต่งตัวงี้ไปเรียนจริงๆเหรอเนี่ย
นี่พ่อจำผมได้ด้วยเหรอ
เออสิ
ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่ละ